พามาเก็บผักไปกินกับขนมจีน อันนี้เป็นผักกาด ผักกาดหินนะคะ ปลูกฝั่งนู้นไม่ได้พาเพื่อนไปดูเลย โอเค เดี๋ยวจะ การอัพอีกเพจหนึ่งอะแต่ว่าตอนนี้ เริ่มเหนื่อยละ <laughs> จะอัพเหมือนจะอัพแค่เพจเดียวโอเคนะคะ นี่ค่ะก็ผักกาดหิน ก็การอยากกินก็ไม่รอให้โตนะ ก็เก็บมาเลยนี่นะ เออ แล้วก็นี่เป็นกระเทียมป่าที่เราปลูกแล้วมันแก่แล้วค่ะ แก่แล้วเนาะแต่กินใบได้กินหัวได้ ก็เก็บมาแล้วด้วย กินกับขนมจีนค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญพามาเก็บราดิสหัว เอากลมๆแบบนี้ จริงๆหัวมันไม่กลมหรอกหัวมันจะยาวกว่านี้ แต่ว่า อยากกินแล้วค่ะ ต้องทยอยเก็บนะคะ จะไปกินกับขนมจีนจ้ะ ก็ พันธุ์ที่มันเป็นสีชมพู สีชมพูหรือสีแดงเนี่ย ครึ่งหนึ่งแบบนี้สีขาวมันกรอบอร่อยมากเลยนะ กรอบอร่อยกว่าพันธุ์สีแบบพันธุ์เชอรี่อ่ะ คนญี่ปุ่นเขาเรียกซากุรัมโบ radish นะคะ มันจะเป็นกลมแล้วก็สีแดงล้วน สีชมพูล้วนใช่ไหมแต่นี่มันจะเป็นกึ่งหนึ่งนะ ค่ะ แต่ว่าอันนี้กันเหมือนจะ ใส่ปุ๋ย เยอะไปหน่อยนะ เขาก็เลยใบสวยแต่ใบกินได้ค่ะ นี่มาเก็บกัน เก็บไปจะหมดแล้วมาเก็บกินทุกวันเลย เพราะว่าชอบกินนะชอบกินผักสดค่ะ นี่หัวเขาจะยาวๆแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือถูกต้องนะหัวยาวๆ เมื่อกี้แบบหัวสั้นนี่ก็คือเขายังไม่ยืดนะ แต่ว่าเราอยากกินแล้วค่ะ นี่สวยดีนะคะ ราดิสญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเรียกราดิสนะคะ แต่คน ทั่วไปก็เรียก radish เนาะ radish เหมือนเขาเป็นพืช ตระกูลหัวไชเท้าแต่ว่าเขาเล็กนะคะ รสชาติออกเหมือนกันคล้ายๆ แต่ว่าเขาจะมีความกรอบเนื้อแน่นนะ เนื้อแน่นกว่าหัวไชเท้าน้ำไม่เยอะนะแล้วกินเป็นสลัดหรือไปดองก็ได้ค่ะ แต่ว่าการจะชอบกินเป็นผักสดกับพวกอาหารไทย มันจะแบบเป็นเครื่องเคียงอ่ะอร่อยมากเลยนะคนชอบกินผักอยู่แล้วไง นี่ค่ะ ใส่ไปเลย โอ้หัวนี้แบบ หัวอวบมากเลย หัวใหญ่มากเลย ตอนนี้ยังไม่แก่มากเราก็กินใบได้ค่ะ ประมาณนี้โอเค ไม่ต้องรอให้หัวแบบยืดยาวเท่าไหร่นะเพราะเราอยากกินแล้ว นี่ อันนี้หัวมันติดกันแล้วก็ถอนออกมาเลยค่ะ จะได้ไม่แทรกกันนะคะ ผักสลัดนะคะ ผักสลัด เหมือนจะช้ามากเลย แต่ว่าการดึงไปกินแล้วหนึ่งหัวนะ ใหญ่กว่านี้หน่อย ฮะ นี่บางต้นยังต้นเล็กแค่นี้เลย งงมากเลย มันต้องใช้ปุ๋ยน่าจะเป็นปุ๋ยขี้วัว แต่ว่าการใช้ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่เหมือนมันจะช้ากว่านะคะ นี่ค่ะ ปลูกเนี่ยคนชอบกินผักกินใบแบบนี้นะ มันกินสดๆได้ไง เพราะว่าผักใบๆแบบนี้การจะรู้สึกว่าจะแบบกินตลอดอะเป็นกุดๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นผักเป็นลูกๆอันนั้นมันต้องไปทำอาหารหลายอย่างเนาะ คือพูดง่ายๆคือชอบกินผักสด นี่ค่ะ นี่ค่ะวันนี้ให้เขาโตนิดนึงก่อน ค่อยกินเนาะ ก็เป็นผักสลัดค่ะ วันนี้ผักของเราเดี๋ยวเข้าไปกินขนมจีนแล้วค่ะ มาแล้วจ้า ผักเป็นสวนค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็กินตรงนี้แหละ ห้องแบบยังไงอะ ที่มันเปิดห้องรับแขกอะไรก็ไม่มีนะ บ้านแบบเล็กๆกันนะเพื่อนๆ แต่มันมี2ชั้นอยู่แต่ว่าขี้เกียจถือไปข้างบน พันนี้การว่ามันกรอบอร่อยดี ใบกินได้แต่ว่ามันจะมี ตรงนี้ มันจะมีขนๆหน่อยใบใหญ่ๆเพราะว่า ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ขนมจีนแบบ ผักแพรวค่ะ ผักแพรวมีกลิ่นหอม กินดิบ อันนี้ผักกาดใบสร้อยค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็กินทั้งรากนี่แหละ ไม่ถนัด ไม่ถนัดอยู่ดี นี่อันนี้จะกรอบมากเลยราเดชเนี่ย กินสดๆเพิ่ง ถอนมาเมื่อกี้ใบก็โอเคตอนแรกกินไม่เป็นใบ มีความรู้สึกว่ามันมีขนไงแต่เดี๋ยวนี้โอเค รสชาติก็เหมือนใบ ประกาศนะคะ เหมือนใบประกาศเขียวหรือพวก ประกาศ ใบประกาศอะที่มันไม่เผ็ดเท่าไหร่ อะไรเนี่ย สุดๆเลยอะ เอาส้ม2ใบโอ้ยตายสติตัง กลัวรีบทำคลิปก่อนเพื่อนไม่ได้ดูเนาะ รีบทำคลิปแล้วก็จะออกไปถอนหญ้าไปดูแบบสวนผักซะหน่อยนะคะ ปลูกเยอะนี่ก็เหนื่อยนะเพื่อน ปลูกเยอะแถมตอนสุดท้ายมาแบบว่า โดนพวกไก่กาพวกนกคือ <laughs> ต้องดูแลกันอย่างจริงจังกันทีเดียว ใบเอาทิ้งเสียดายจัง โอเคไปแล้วค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะเพื่อน บ๊ายบาย